รอยเท้าคู่นะ
เดินไปเรื่อยๆเลยเดินไปเรื่อยๆเลย
Me, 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 only me, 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 sexy me, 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 only me, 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 sexy me, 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 me.
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธัญเลศมานูเซนชั้นม ห้าทับหกเลขที่ยี่สิบสี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเบญจรัตน์ป่าสนอยู่ชั้นม ห้าทับหกเลขที่สิบเก้าค่ะ
วันนี้เรามาถ่ายเกี่ยวกับ
ถ่ายวิดีโอเกี่ยวกับประวัติศาสตร์
ไม่รู้อ่ะ
ตอนนี้อยู่ที่กระทรวงกลาโหม
เดิมเรียกว่าโรงมหานาคพื้นที่นี้เคยเป็นที่ตั้งวังสามวาโดยพระราชสมบัติพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระพระเอ้ยราชการที่หนึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสร้างพระราชทานพระเจ้า ลูกยาเธอสามพระองค์ ดังนี้คือหนึ่งวังถนนหลักเมืองวังที่สองพระราชทานเป็นที่ประทับของกรมหมื่นจิตรภักดีพระองค์เจ้าทัพวังถนนหลักเมืองวังที่สี่พระราชทานเป็นที่ประทับ ของกรมหมื่นศรี
สุเรน และสามวังถนนหลักเมืองวันวันที่หกโดยสมเด็จกรมพระยาดำรงราช ราชานุภาพทรงสันนิษฐานว่าสร้างพระราชทานพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าทับทิมและต่อมาในสมัยรัชกาลที่สามได้เปลี่ยนวังดังกล่าวเป็นโรงไหมพอถึงสมัยรัชกาลที่ห้าพระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างโรงทหารหน้าขึ้นเพื่อให้เป็นที่อยู่ของทหารประจำของการรักษาพระนครและเป็นที่รวมอาวุธสัตว์พาหนะยานพาหนะและเสบียงอาหาร เจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรี เจิมแสงสุโตเป็นผู้ควบคุมก่อสร้าง
เริ่มสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ และเป็นแล้วเสร็จในปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดเป็นเปิดทำการวันที่สิบแปดกรกฎาคมสองห้า สอง
ห้าแสนเจ็ดหมื่นบาทอาคารกระทรวงกลาโหมมีหลักมีลักษณะเป็นอาคารหมู่สร้างตามแบบสถา สถาปัตยกรรมยุโรปยุคหลังที่นิยมกันในประเทศไทยสมัยนั้น จบ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ศาลหลักเมืองนะครับ ก็เป็นของไทยนะครับ
진격해 방탄 소년단처럼 진격해 방탄 소년단처럼 진격해 방.
นายธนากรผิวดีครับ
ผมนายวีรวุฒิปันพิทักษ์ครับ
ตอนนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับศาลหลักเมือง
ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ศาลหลักเมืองแล้วนะครับ วันนี้คนคึกคักเชียวครับ
อะไรนะครับ
วันนี้คนคึกคักมากครับ คนเยอะมากเลยครับ
ครับ
พูดไปเลย ศาลหลักเมืองมีประวัติโดยสังเขปว่า เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงสถาปนากรุงเทพมหานครขึ้นเป็นราชธานี ได้โปรดให้ตั้ง ให้ตั้งการพระราชพิธีฝังฝังเสาหลักเมืองเมื่อวันอาทิตย์เดือนหกขึ้นสิบค่ำปีขาล จุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เวลา หกนาฬิกาห้าสิบสี่ นาทีอ่ะ
ในคราวฉลองสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ครบ สองร้อย ปี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อย เอ้ย สองพัน ห้าร้อยยี่สิบห้า มีพระราชพิธี
บวงสรวง
บวงสรวงหลักเมืองเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เวลา สิบนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช เสด็จพระราชดำเนินมาทรงประกอบพระราชพิธี
พระราชพิธีบวงสรวง
บวงสรวงหลักเมือง
และเทพารักษ์
และเทพารักษ์ณศาลหลักเมือง เพื่อเป็นสิริมงเอ้ยเพื่อเป็นสิริสวัสดิพิพัฒน์มงคลแก่พระมหานคร
เป็นสิริสวัสดิ์ พิพัฒน์ พระมหานคร ตาม
ตามโบราณราชราชประเพณี
โบราณ
ในโอกาสนี้ทรงพระราช ปรา พระราชปราชกับ พลเอกเปรม ติสุรานนท์นายก
นายกรัฐมนตรี
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
การกระทรวงกลาโหม
แต่งงานด้วยกันเสียที อ้ายนี้ถ้ามาจากเมินฮักสาวเหลือเกิน
ไปหาเงินเฮียก่อน
ไปหาที่ไหนอ่ะ
ตอนย้อนปะตอนย้อนปะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
สาวสาวให้คนจนจน บ่มีรถยนต์ขี่ควายน้องเห็นใจอาย
ไปขายควายเฮียก่อน
เนาะขายแล้วเนาะ
ตอนย้อนปะตอนย้อนปะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
ขายควายได้เงินสามพัน แจ่มจันทร์ให้เหลือแต่งัวไถนาสองตัว
ไปขายงัวเฮียก่อน
เอาขายเสียงเสียง
ตอนย้อนปะตอนย้อนปะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
ขายงัวได้เจ็ดพันปลายเสียได้บ่ได้ไถนาน้องคงบอกว่า
ไปขายนาเฮียก่อน
เอาขายขายหมดหมดเสียงเสียง
ตอนย้อน
สวัสดีครับ ผมนาย Mongkol Sungtong มาจากโรงเรียนยานเวศวิทยาคมครับ
ครับ
วันนี้เรามาทำรายงานประวัติศาสตร์กันที่กรุงเทพมหานครนะครับ เมืองหลวงของประเทศไทย เดินตามมาเดินตามมา กรุงเทพมหานครมีประวัติความยาวนานมาประมาณสองร้อยปี ตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์เอ้ยตั้งแต่สมัยอยุธยาจนถึงรัตนโกสินทร์มีประชากรทั้งหมด หนึ่งจุดห้า ล้านคน มีพื้นที่ เป็นอันดับที่ สามสิบ เอ้ย อันดับที่เจ็ดสิบของประเทศ มีประชากรอยู่มากที่สุดก็คือเมืองหลวงของเราครับ ดังมา ที่เห็นขวามือนี้คือวัดพระแก้วเดิมทีเคยเป็นพระราชวังเก่าอย่าถ่ายหน้าครับเดิมทีเคยเป็นพระราชวังเก่าของพระมหากษัตริย์สมัยก่อนและเป็นที่ และมีป้อมปราการทั้งหมด สามจุดซึ่งมีป้อมอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ครับ ส่วนซ้ายมือของเราตรงนี้คือ กระทรวงกลาโหมซึ่งเป็นที่ว่าการราชการของทหารทุกคนนะครับและ นี่คือ ส่วนอนุสรณ์สถานนั่นคือปืนใหญ่ที่ใช้สำหรับการรบนะครับเดินตามมา อันนี้คือ ร้านน้ำปั่นของป้าเชงนะครับไม่เกี่ยวกัน ส่วนที่เห็นอยู่ตรงนี้คือ ธงชาติเป็นธงชาติของประเทศไทยนะครับซึ่งมีความสวยงามมาก <laughs> และนี่คือ สัญลักษณ์ของกระทรวงกลาโหมนะครับ มีลักษณะคล้ายช้างสิงโตผสมกัน ลำตัวนั้น สง่าราศีมากมีขนตรงขาหน้าสองข้าง ขาส่วนขาหลังมีลักษณะคล้ายสิงโตนะครับ กระทรวงกลาโหมนั้นมีไว้ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน เดินต่อไปครับ ไม่รู้สิ อะไรเราถ่ายศาลหลักเมืองอยู่แก แป๊บนึง เราถ่ายศาลหลักเมืองอยู่โถ อะไรแก เราถ่ายคลิปศาลหลักเมืองอยู่เดี๋ยวจะ อะไรวะ มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยอ่ะ เฮ้ยอย่าหนิวบังดิได้ป่ะ ไออาร์มอย่าบังหัวดิกูถ่ายต้นไม้อยู่มึงเห็นไหม